สบายดีแล้วก็สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็ พบกับ อ่ามินคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ก็ อยู่นาเนาะ เบิ่งสภาพแวดล้อมเนาะ โอ้ยนากะ แต่ละไร่ก็แห้งเบิดเนาะเพราะว่ามันบ่มีน้ำ ก็เลยบ่ได้ดำเนาะ นี่เบิ่ง เบิ่งแต่สภาพ ตั้งมันบ่ได้ตกซ้ำเนาะ สองสามมื้อหลายมื้อแล้วนะมันบ่ได้ตกเนาะ หากกะมันตกแต่ หว่างแล้วเนาะประมาณสามมื้อสี่มื้อนี่มันตก กะน้ำนี่ก็หลายเติบมันเลยเนาะ น้ำนี่เต็มเลยเนาะเต็มคัน แต่มาฮอดเดี๋ยวนี้ บ่อยากเว้า เบิ่งเนาะนี่ก็ ดำก็ประมาณ ดำแล้วก็ได้ ประมาณ อ่าเบิ่งเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดไร่นี่แหละเนาะเจ็ดไร่แปดไร่นี่ โอ้ ฝนก็บ่ตกพี่น้อง เมื่อคืนนี่คิดว่าตก แต่ว่ามันก็บ่ตกอีกเนาะ โอ้ นี่เนาะตอน ตอนนี้ก็ หากะกำลังดำเมื่อวานมื้อซืนนี่เนาะ นี่เนาะแต่ว่า สำหรับกานี่เนาะ กะใหญ่ พอสมควรเลยเนาะใหญ่เลยนะ แต่ว่า ดำก็โอเคเลยตัวนี้เนาะ ได้เลยสาวสาวสั่งเนาะ กว่าซ้ำนะ ว่าอยากได้สามสิบซ้ำ สาวปลายกว่ามือแล้วเนาะ มันก็ใหญ่แล้ว โอ้พี่น้อง เสียดายแต่น้ำนี่เนาะฝนก็บ่ตกมื้อ แจ้งอังปัง เนาะ อันนี้ก็มื้อวานนี่เนาะดำมื้อวาน มื้อวานมื้อซืนมื้อวานก็บ่ได้ดำซ้ำ อืม เบิ่งสภาพ นา เพราะว่ามันบ่ได้ตกหลายมื้อแล้ว แต่ว่าส่ำ ส่ำเราสิไถมันก็บ่ได้เนาะเพราะว่าดินมันแห้งบาง อัน อันนี้เนาะคือแบบ มันเป็นตามมันอยู่ตามร่องคันมันก็ยังมีอยู่น้ำ แต่ว่าพอเราดำก็บ่ได้ เราว่าสิไถแต่ว่า มันก็บ่ได้พี่น้อง นี่เนาะ คันว่ามันบ่ค้างกับน้ำกับหยังนี่ก็ ดำก็ได้พอสมควรแล้วเนาะได้ละประมาณ สิบ สิบ สาวไร่นี่แหละเนาะ เบิ่งนี่พี่น้อง โอ้ยควายเขาเนาะ มันเหยียบ นี่ก็ไถพี่น้อง นี่เนาะ รถไถนาเนาะ รถไถนี่แหละ นี่แหละ รถ นี่เนาะ เกียร์โตนรุ่นเก่าเนาะ กะ รถนี้ก็ใช้ประมาณได้หลายกว่าปีแล้วเดะ อ่าประมาณ จักปี อู้เกือบซาว ซาวปลาย หรือว่าซาวประมาณนี้แหละ นี่เนาะอันก็คือเรือนเนาะ เรือนแล้วก็เล้าไข่ เบิ่งพี่น้องนี่แหละนาเนาะ ก็ประมาณก็มันบ่หลายปานใดเนาะประมาณเฮกตาร์ปลาย ส่ำนี้แหละเนาะ นี่เนาะ นี่เนาะ ทางลุ่มก็ เป็นนาเป็นหยังเบิดเนาะมีแต่นานะแค่นี้ นี่แหละทุกคนเบิ่งนาเนาะ โอ้ อ่า ทางหั้นก็ ฝั่งเบิ่งหั้นก็ยังเฮ็ดเป็นเนาะเพราะว่า เบิ่งนั้นก็ยังบ่ทันได้ขยายหั้นนะ นี่เนาะข้างเทิง เทิงพุ้นก็ภูเนาะ ก็ภูอันนั้นก็มัน บ่ได้ไกลเนาะไกล อันนี้เนาะเพียงแต่เห็นซื่อๆอันนี้ก็ ภูกระแตเนาะ อ่าบางทีหลายคนก็อาจจะรู้เนาะภูกระแตแขวง แขวงสาละวันเนาะแขวงสาละวันนี่แหละ นี่ภูกระแต ข้างลุ่มก็มีแต่อันนี้ก็ นาพวกอ้ายเนาะข้างลุ่มก็มีแต่นาพวก อ่า ลุงป้าน้าอาเนาะ นี่เนาะ ข้างลุ่มอันนี้ก็ เฮาก็เป็นจุด ก็ บ่ได้กลางอะไรเนาะ ก็จุดทำอิฐเนาะมาแต่บ้านก็ฮอด นาเนาะฮอดนาหั้นน่ะ หั้นน่ะก็นี่แหละเนาะ นี่ โอ้พี่น้อง เบิ่งเนาะ <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สิจบเพียงเท่านี้เลยเนาะท่านผู้ชม ก็ ผิดพลาดอันใดเว้าจาบ่สุภาพเนาะก็ขอโทษขออภัยเนาะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการอ่าถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมหรือว่าให้ทุกคนเบิ่งเนาะก็บ่หมายแบบว่าเราเล่นแบบอันนั้นดอกเนาะแต่ว่าเราแบบเพียงแบบถ่ายคลิปนี่ก็มันเพียงแบบมันเป็นแบบอ่าจิตใจมักซื่อๆเนาะก็แบบถ่ายอันใดอันหนึ่งเนาะให้อ่าท่านผู้ชมเบิ่งหรือว่าบางทีอันสิ่งที่ท่านผู้ชมบ่เคยเห็นเนาะเราสิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้แหละเนาะอืม